สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนของคุณครูณัฐฐานะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เราเรียนกันในสัปดาห์ที่ 13 แล้วค่ะ ให้เด็กๆทายซิว่า สัปดาห์นี้เราเรียนกันเรื่องอะไรคะได้ดูหัวครู ลูกอะไรอยู่บนหัวครูเนี่ยคะ แครอทค่ะเด็กๆ แครอทมันคืออะไรคะ คือผักนั่นเองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยผักสดสะอาดนะคะเด็กๆ เรียนกันหน่วยที่ 13 แล้วค่ะ ผักนะคะเด็กๆ จัดอยู่ในอาหาร 5 หมู่ค่ะ เป็นเกลือแร่แล้วก็วิตามินนะคะ ผักมีประโยชน์มากมายเลยค่ะเด็กๆ อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่มากมาย ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงค่ะ ซึ่งมีความจำเป็นนะคะ ต่อร่างกายเรามากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่รับประทานผักเลยหรือรับประทานผักน้อย เด็กๆก็อาจจะขาดแร่ธาตุหรือว่าวิตามินต่างๆในร่างกายได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆอยากแข็งแรง เด็กๆต้องรับประทานผักเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องกินแต่ของที่มีประโยชน์ค่ะเด็กๆ พอเราพูดถึงเรื่องผักแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องคิดว่า เอ๊ะ ผักเนี่ยมันจะต้องมีแต่สีเขียวแน่ๆเลย แต่ไม่ใช่นะคะ ผักนะคะมีหลายสีด้วยกันค่ะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ผักก็จะมีผักใบเขียวนะคะ ก็จะเป็นพวกผักบุ้ง ผักชี แล้วก็ผักต้นหอม แล้วก็มีอย่างอื่นมากมายค่ะ ที่เป็นสีเขียวนะคะ ผักสีเหลืองค่ะ ก็จะเป็นผักสีเหลืองส้มนะคะ ก็จะเป็นพวกแครอทค่ะ สีขาวก็จะคือหัวไชเท้า สีม่วงก็กะหล่ำปีม่วงค่ะ สีแดงแน่นอนค่ะ มะเขือเทศนั่นเองค่ะเด็กๆ ผักนะคะเด็กๆ ก็จะมีหลายชนิดนะคะ ที่สามารถรับประทานสดๆได้ แต่ไม่ใช่ไปซื้อมาแล้วเอาเข้าปากเลยนะคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีสิ่งสกปรกติดอยู่บนผักค่ะ เด็กๆก็ควรนำไปล้างก่อนนะคะ ผักบางชนิดถ้าเรารับประทานสดๆ จะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ มีวิตามินซีสูง แล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆ เกลือแร่ต่างๆ มากมายเลยค่ะ แต่บางชนิดเราก็ไม่สามารถรับประทานสดได้นะคะ เด็กๆต้องผ่านความร้อนก่อนค่ะ เราถึงจะนำมารับประทานได้ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องประโยชน์ของผักไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ชื่อว่าชนิดของผักค่ะ ผักมีมากมายเลยนะคะ ที่คุณครูบอกเมื่อกี้มีมากมายแล้วก็มีหลากหลายสีมากๆเลย เมื่อสักครู่นี้คุณครูไปเปิดตู้เย็นบ้านคุณครูมาแล้วค่ะ และนี่ค่ะ คุณครูก็ มีผักมากมายเลยค่ะ ที่ตู้เย็นบ้านคุณครู เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันทีละหนึ่งชนิดนะคะ ค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มผักชนิดแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ที่มีที่บ้านของครู ผักชนิดนี้นะคะ เด็กๆดูได้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าบ้านเด็กๆมีหรือเปล่า เป็นใบสีเขียวเขียวอ่อนนะคะเด็กๆป้องๆเป็นป้องๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ป้องใหญ่แบบนี้เลย ใหญ่มากเลยอะค่ะ อันนี้นะคะเราเรียกว่าผักบุ้งไทยค่ะเด็กๆ ผักบุ้งนะคะ เอามาผัดกับน้ำมันหอยอร่อยมากๆเลยค่ะเด็กๆ แล้วบางคนก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ผักบุ้งไทยเป็นผักใบเขียวค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ อันนี้เลยค่ะ โอ้ เด็กๆรู้จักไหมคะเนี่ย ผักชนิดนี้เป็นสีเขียวเหมือนกันค่ะ ลำต้นก็จะแข็งๆหน่อยนะคะ แล้วข้างบนก็จะเป็นดอกตูมๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราเรียกผักชนิดนี้นะคะว่าดอกกุ้ยช่ายค่ะ ก็เอาไปผัดผักกินอร่อยมากๆเลยเหมือนกันนะคะ คุณครูชอบมากเลย ผักชนิดต่อไปนะคะเด็กๆ แบบนี้ค่ะ โอ้ เป็นสีเขียวๆ มีใบหยักๆอย่างนี้นะคะ ใบหยักๆแบบนี้ค่ะ หยักๆหยักๆแบบนี้ เราเรียกผักชนิดนี้ว่าผักขึ้นช่ายนะคะเด็กๆ เอาไปใส่ที่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยค่ะ นี่ค่ะ เป็นผักใบเขียวนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ผักนี้คล้ายๆ ผักขึ้นช่ายเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ แต่ลำต้นแล้วก็ใบจะเล็กกว่าเยอะเลยนะคะ เด็กๆดูค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นใบหยักๆเหมือนกันค่ะ แต่ลำต้นเขาจะมีลักษณะเล็กๆนะคะ เด็กๆ เราเรียกผักชนิดนี้ว่า อะไรเอ่ย ผักชีนั่นเองค่ะ มีกลิ่นที่หอมนะคะ เด็กๆ ทำอาหารได้อร่อยค่ะ แล้วก็รากของผักชีนะคะ สามารถนำไปทำอาหารได้ด้วยนะคะ เด็กๆ ชนิดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ โอ้ อันนี้นะคะ มีใบที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ผักชนิดนี้ค่ะ เราเรียกว่าผักคะน้าค่ะเด็กๆ เด็กๆคงจะเคยกินในราดหน้าใช่ไหมคะ เขานิยมใส่ผักคะน้านะคะ เป็นผักใบเขียวค่ะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ชนิดต่อไปเลยนะคะ เด็กๆ บ้านครูเหลือน้อยแล้ว เป็นยาวๆแบบนี้ค่ะ สีเขียว ยาวแบบนี้เลย นี่ เราเรียกผักชนิดนี้ว่า ถั่วฝักยาวค่ะเด็กๆ อันนี้อร่อยมากเลย กินกับส้มตำอร่อยสุดๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ ชนิดนี้ผักชนิดนี้นะคะ เป็นพืชผักสมุนไพรนะคะ ช่วงนี้เขาฮิตกันมากเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าขิงนะคะเด็กๆ สามารถนำไปต้มเป็นน้ำขิงรับประทาน ทำให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดได้นะคะ ถ้าใครเจ็บคออยู่ก็ ต้มดื่มได้เลยค่ะ ขิงนะคะจะเป็นหน่อแบบนี้นะคะ แข็งๆค่ะ แล้วก็จะมีแง่งออกมาแบบนี้ค่ะ ขิงค่ะก่อนกินต้องนำไปปอกเปลือกก่อนนะคะผักชนิดต่อไปค่ะเด็กๆ เด็กๆไม่รู้จักไม่ได้เลยนะคะ มีรสชาติเปรี้ยว อะไรเอ่ย มันคือมะนาวนั่นเองนะคะ มะนาวมีผิวสีเหลืองหรือว่าสีเขียวก็ได้นะคะ เด็กๆแบบนี้ค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ เราต้องหั่นก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะบีบน้ำมาใช้นะคะ มะนาวเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ของสิ่งนี้มีรสที่เผ็ดมากเด็กๆ รับประทานไม่ได้แน่นอน อะไรเอ่ย นี่เขาเรียกว่าพริกนั่นเองนะคะเด็กๆ มีทั้งสีเขียวนะคะ สีเขียว แล้วก็สีแดง สีส้มก็มีนะคะเด็กๆ พริกนะคะมีหลายสีเลยนะคะ มีรสชาติเผ็ดค่ะ ไว้ประกอบอาหารเพื่อให้อาหารมีรสชาติเผ็ดค่ะ ค่ะเด็กๆ ผักที่บ้านคุณครูนะคะ มีทั้งหมด 9 ชนิดค่ะ แต่คุณครูว่า เอ๊ะ ผักบ้านคุณครูเนี่ยยังไม่หลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตแถวๆนี้ดีกว่าค่ะ ไปดูซิว่าเขามีผักอะไรบ้าง และเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะว่าผักต่างๆเป็นยังไง มีลักษณะมีสีเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ถ้าไม่มีความจำเป็นเด็กๆอย่าออกจากบ้านนะคะ อันนี้ครูออกไปเพื่อจะไปสอนเด็กๆนะคะ แล้วคุณครูก็มีการป้องกันตัวเป็นอย่างดี มีการใส่แมสแล้วก็ฉีดเจลแอลกอฮอล์ตลอดเวลาเลยค่ะ คุณครูป้องกันตัวเองอย่างดีแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูพาเด็กๆไปเที่ยวกันเลยดีกว่า ไปดูกันค่ะ ไปค่ะ
มาค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูณัฐฐาจะพาเด็กๆ ออกไปนอกสถานที่นะคะ ไปดูว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ มีกี่ชนิดค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้มีโรคโควิดกำลังระบาดนะคะ ให้เด็กป้องกันตัวเองโดยการนี่เลยค่ะ เด็กๆต้องสวมแมสตลอดเวลานะคะ สวมเข้าไปค่ะ แล้วที่เราขาดไม่ได้คือแอลกอฮอล์ล้างมือแบบนี้นะคะ เด็กๆ ล้างมือทุกครั้งนะคะ ก่อนหยิบจับสิ่งของหรืออะไรต่างๆนะคะ เด็กๆ และแน่นอนเราจะขับรถไป เราจะต้องปลอดภัยไว้ก่อนโดยการ นี่ค่ะ คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ เด็กๆ ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ถึงแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาล้างมือทำความสะอาดก่อน ไปหยิบจับสิ่งของกันเลยค่ะ ผักชนิดที่1นะคะเด็กๆ เราเรียกผักนี้ว่ากะหล่ำปีม่วงนะคะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากะหล่ำแดงค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะนิยมนำกะหล่ำปีม่วงมารับประทานสดเป็นผักสลัดนะคะ แล้วก็มาตกแต่งจานให้สวยงามค่ะ เพราะว่ามีสีสันที่สวยงามค่ะเด็กๆ นอกจากนี้กะหล่ำปีม่วงยังมีคุณค่าทางอาหารมากมายด้วยนะคะ เด็กๆ กินแล้วมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ผักชนิดต่อไปค่ะเด็กๆ เราเรียกผักชนิดนี้ว่ามะเขือยาวค่ะเด็กๆ เป็นผลเดี่ยวนะคะ มีลักษณะทรงกลม เรียวยาวค่ะ ผิวเรียบบาง เป็นมันนะคะ ผิวจะมันๆ ผลนะคะมีสีเขียว สีม่วง แล้วก็สีขาวแตกต่างกันไปของแต่ละสายพันธุ์นะคะ นิยมนำมาประกอบอาหารได้หลายประเภทเลยนะคะ เช่น ผักมะเขือยาวใส่หมูสับ หรือว่าจะทอดมะเขือยาวใส่ไข่จิ้มกับน้ำพริกได้เลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ผักชนิดต่อไปค่ะ เราเรียกผักชนิดนี้ว่ามะระค่ะเด็กๆ มะระนะคะ มีรูปทรงเป็นทรงกระบอก มีสีเขียวอ่อน ผิวขรุขระนะคะเด็กๆ แล้วก็มีรสชาติที่ขมค่ะ รสชาติที่ขมเนี่ยมันมีประโยชน์แฝงมากมายเลยนะคะเด็กๆ ช่วยป้องกันเราจากโรคต่างๆมากมาย แล้วก็ทำลายสารก่อมะเร็งด้วยค่ะ รับประทานแล้วมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ผักชนิดนี้นะคะ มีสีส้มค่ะเด็กๆ ใครๆก็รู้จักใช่ไหมคะ ผักชนิดนี้เราเรียกว่าแครอทค่ะ มีลักษณะเป็นทรงกลมยาวแล้วก็เรียวด้วยนะคะเด็กๆ มีสีส้มค่ะ แล้วก็จะมีเปลือกที่บางเรียบ มีเนื้อแน่นฉ่ำ รสชาติหวานกรอบค่ะ ก่อนนำมารับประทานเราก็ต้องปอกเปลือกให้เรียบร้อยก่อนนะคะเด็กๆ แครอทมีประโยชน์มากมายเลยนะคะเด็กๆ สามารถรับประทานสดก็ได้ หรือว่าทำเป็นเครื่องดื่ม หรือนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ผักชีต่อไปนะคะ เป็นทรงกลมๆแบบนี้ค่ะ เราเรียกว่าหอมหัวใหญ่ค่ะ มีลักษณะเป็นทรงกลม แป้น หรือทรงกลมรีค่ะ หัวนะคะ จะมีเปลือกนะคะ สีส้มๆบางๆ หุ้มอยู่ค่ะ แล้วก็มีกลิ่นฉุน รสชาติเผ็ดร้อนค่ะ หัวหอมหัวใหญ่นะคะ สามารถนำไปทำประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะเด็กๆ ผักชนิดนี้นะคะ เราเรียกว่ามะเขือเทศค่ะ มีรูปร่างทั้งแบบกลม กลมแบน แล้วก็กลมรีค่ะ มีผิวข้างนอกเหมือนเป็นผิวมันนะคะเด็กๆ ผลดิบมีสีเขียวหรือว่าสีเขียวอมเทา เมื่อสุกแล้วก็จะกลายเป็นสีเหลือง สีส้ม หรือสีแดงค่ะ เนื้อภายในนะคะ จะฉ่ำๆค่ะ เหมือนมีน้ำเยอะๆหน่อย แล้วก็มีรสชาติที่เปรี้ยวค่ะ มีเมล็ดเป็นจำนวนมาก แต่เราสามารถรับประทานเมล็ดของมะเขือเทศได้นะคะเด็กๆ มะเขือเทศมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เด็กๆ มีวิตามินที่สูงมากเลยค่ะ ช่วยทำให้เรารักษาโรคเกี่ยวกับดวงตาได้ แล้วก็รักษาโรคต่างๆได้นะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยค่ะ ใครอยากผิวสวย ผิวอมชมพู ก็รับประทานมะเขือเทศเยอะๆนะคะ เด็กๆ ผักชนิดนี้นะคะเด็กๆ เราเรียกว่าบรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีนะคะ จะมีลักษณะมีใบกว้าง สีเขียวเข้มออกสีเทานะคะ ริมขอบใบข้างบนจะเป็นหยักค่ะ เป็นทรงพุ่มใหญ่นะคะ เหมือนต้นไม้เล็กๆเลยค่ะ แล้วก็ลำต้นจะมีลักษณะใหญ่แล้วก็อวบค่ะ ดอกจะรวมๆกันเป็นช่อหนานะคะ แล้วก็ดูเป็นฝอยใหญ่ๆสีเขียวเข้มค่ะ ดอกมีขนาดใหญ่ค่ะเด็กๆโดยทั่วไปนะคะ นิยมกินตรงที่เป็นดอกค่ะ เป็นพุ่มๆข้างบนนะคะ ส่วนลำต้นจะไม่ค่อยมีคนกินค่ะ น้อยมาก แต่ในส่วนคุณค่าทางอาหารนะคะ โดยเฉพาะวิตามินซีเนี่ย จะอยู่ที่ลำต้นมากเลยค่ะเด็กๆ ผักชนิดต่อไปนะคะ เด็กๆ เราเรียกว่าแตงกวาค่ะ แตงกวา ผลแตงกวานะคะ มีลักษณะเรียวยาวเป็นทรงกระบอกค่ะ ภายในนะคะ มีไส้อยู่ค่ะ ภายนอกจะเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นสีเขียวอ่อนค่ะ สลับกันนะคะ แตงกวานะคะ เป็นผักที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบเยอะนะคะ มีคุณสมบัติแก้กระหายค่ะ และเพิ่มความชุ่มชื่นแก่ร่างกายค่ะ ช่วยกำจัดของเสียที่ตกค้างภายในร่างกายค่ะเด็กๆ และมีวิตามินมากมายเลย ผักชนิดต่อไปค่ะ เราเรียกผักชนิดนี้ว่ากะหล่ำปีค่ะ มีลักษณะมีใบเป็นหัวแน่นๆกลมๆนะคะ มีสีเขียว สีขาว แล้วก็สีม่วงค่ะ แตกต่างกันตามสายพันธุ์นะคะ มีรสชาติที่หวานกรอบ สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดผักหรือว่าจะนำไปจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ กะหล่ำปีมีวิตามินมากมายค่ะ มีประโยชน์มากค่ะ ช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร หรือป้องกันโรคเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ได้ค่ะ ผักชนิดสุดท้ายค่ะ เราเรียกผักชนิดนี้ว่า ผักกาดขาวค่ะ มีลักษณะเป็นทรงกลมรี โคนใบกว้างแล้วก็ใหญ่ค่ะ ผิวใบนะคะจะมีความบางค่ะ แล้วก็มีความมันค่ะ ขอบใบจะเป็นหยักๆ ใบมีสีเขียวอ่อนปนกับสีเหลือง แล้วก็มีสีเขียวแก่ค่ะ มีรสชาติหวานกรอบค่ะ นิยมนำมาผัดผักหรือว่านำไปต้มจืดกินก็ได้นะคะ เด็กๆ อร่อยมากๆเลย ประโยชน์ของผักกาดขาวนะคะ มีเส้นใยแล้วก็วิตามินมากมายค่ะ ช่วยรักษาเลือดกำเดาออก ช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับเลือดออกตามไรฟัน โรคหอบหืด แก้หวัดแก้ไอได้นะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนเรื่องประโยชน์ของผักแล้วก็ชนิดของผักต่างๆนะคะ มากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะผักที่มีอยู่ที่บ้านคุณครูหรือว่าผักที่คุณครูพาไปเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตมา สนุกไหมคะเด็กๆ นอกจากผักจะมีวิตามินมากมายแล้วนะคะ เด็กๆ ผักยังมีประโยชน์โดยที่ผักนะคะ มีเส้นใยของอาหารมากมายเลยค่ะ เส้นใยของอาหารนี้นะคะ จะไปช่วยทำงานกับลำไส้ค่ะ จะทำให้เราขับถ่ายสะดวกค่ะ หรือว่านั่งอึอุจจาระสะดวกนั่นเองค่ะ ไม่ทำให้เราปวดท้องหรือว่าต้องไปนั่งนานๆให้เราเจ็บท้องนะคะ เด็กๆ ทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ปราศจากโรคภัยต่างๆ มากมายเลยค่ะเด็กๆ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูอยากให้เด็กๆ เดินไปที่ตู้เย็นของเด็กๆบ้างค่ะ เดินไปนะคะ แล้วก็ไปเปิดดูว่ามีผักอะไรบ้าง เหมือนของคุณครูหรือเปล่า หรือว่าไม่เหมือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชนิดไหนนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายวิดีโอค่ะ อย่างนี้ค่ะ หยิบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็แนะนำค่ะว่าผักที่เด็กๆหยิบ เขาชื่อว่าผักอะไรดูตัวอย่างของคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อเด็กหญิงณัฐฐาโหตกิจค่ะ เลขที่ 100 วันนี้นะคะ ไปเปิดตู้เย็นมา เจอกับผักที่ชื่อว่าผักบุ้งไทยค่ะ มีใบสีเขียวลำต้นสีเขียวค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ คุณครูชอบรับประทานผักบุ้งไทยมากๆเลยค่ะ อัดวิดีโอส่งคุณครูแบบนี้มานะคะ เด็กๆ และเด็กๆก็มาร่วมกันเรียนรู้ในห้องเรียนห้องไลน์ของเรานะคะ ว่าแต่ละคนมีผักแบบไหนบ้าง เหมือนหรือว่าแตกต่างจากของครูนะคะ มาช่วยคุณครูสอนเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมส่งวิดีโอเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูณัฐฐากับห้องเรียนครูณัฐฐาและเรื่องประโยชน์และชนิดของผักขอจบเพียงเท่านี้นะคะ และวันต่อไปคุณครูจะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกนะคะ วันนี้คุณครูณัฐฐากับห้องเรียนของคุณครูณัฐฐาขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อย่าลืมส่งวิดีโอแนะนำผักมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ